สิบ เรื่องปกติของคนไทย แต่ฝรั่งเห็นเป็นต้องอุทานว่า โอ้ my god จะมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ในแต่ละประเทศแต่ละสังคมก็จะมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นในด้านสังคม วัฒนธรรม ประเพณี ซึ่งสำหรับชาวต่างชาติแล้ว ก็มีสิ่งน่าฉงนไม่น้อยเกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งในคลิปนี้เราจะไปดู สิบ เรื่องปกติของคนไทย แต่ฝรั่งเห็นเป็นต้องอุทานว่า โอ้ my god กันครับ หนึ่ง หนังยาง ไอเทมสารพัดประโยชน์ที่หลายๆครัวเรือนต้องมีไว้ครอบครอง ด้วยเนื้อวัสดุยางพารา มีความเหนียวไม่ขาดง่าย ยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดี จึงสามารถนำหนังยางมาใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการผูก มัด รัดปากบรรจุภัณฑ์ รัดปากถุง รัดปากแกง น้ำเต้าหู้ ขนมไทย เป็นต้น สอง เชือกฟาง เป็นสิ่งของที่เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีเก็บไว้ ด้วยคุณสมบัติของเชือกฟางที่มีเส้นยาวเรียว น้ำหนักเบาบาง มีความเหนียว ทนทานต่อการใช้งาน เป็นที่นิยมใช้กันในทุกบ้าน ส่วนใหญ่มักใช้การผูกมัดสิ่งของไว้กับที่ หรือไม่ก็จะใช้ในการมัดหีบห่อเป็นต้น สาม สายฉีดชำระ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ต้องมีติดบ้านคนไทยแทบทุกหลัง ใช้แล้วรู้สึกสะอาดกว่าการใช้กระดาษชำระ แต่ชาวตะวันตก โดยเฉพาะชาวอังกฤษและสหรัฐกลับไม่รู้จัก และงงว่าใช้ทำอะไร เพราะด้วยวัฒนธรรมการทำความสะอาดที่แตกต่างกัน ฝรั่งใช้แต่กระดาษเช็ดก้น ซึ่งฝรั่งที่ได้ลองใช้ ก็ยังยอมรับว่าสายฉีดก้นนั้นทำความสะอาดได้ดีกว่ากระดาษทิชชู่เยอะเลย สี่ ห้างร้านที่เปิดปิดถึงสามทุ่ม เจ็ดวันต่อสัปดาห์ที่ยุโรปหลายประเทศ วันเสาร์ร้านจะเปิดถึงแค่ทุ่มเดียวหรือเร็วกว่านั้น ส่วนวันอาทิตย์แทบจะหาร้านเปิดทำการไม่ได้เลย เพราะวันอาทิตย์ผู้คนถือว่าเป็นวันพักผ่อน ผิดกับเมืองไทยของเราจะไม่มีวันเจอห้างที่ปิดวันอาทิตย์แน่ๆ ห้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อของฝรั่งส่วนใหญ่จะเปิดไม่ดึก อย่างมากก็แค่สามทุ่ม แต่สำหรับเมืองไทย ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน ก็ไม่มีทางอดตาย เพราะเดินออกไปร้านสะดวกซื้อเมื่อไหร่ ก็จะมีของให้กินเพียบเต็มไปหมด หก วินมอไซค์ กรุงเทพเป็นเมืองที่รถติดก็จริง แต่ผมว่าบ้านเราเป็นเมืองที่มีการจราจรครอบคลุมมากที่สุดเมืองหนึ่งของโลกนะครับ อยู่กรุงเทพแค่เดินไปนิดหน่อยก็จะเจอพี่วินที่พร้อมจะให้บริการที่จะพาเราไปไหนตอนไหนอย่างง่ายๆ ทุกหน้าปากซอย เจ็ด ซาเล้ง เวลาฝรั่งบ้านเขามีของเก่า ถ้าไม่ขนไปทิ้งหรือบริจาค ก็ต้องเปิด garage sale เพื่อให้คนแถวนั้นผ่านมาซื้อ แต่ที่บ้านของเรามีบริการมาซื้อของเก่าถึงบ้าน ไม่ต้องเสียแรง เสียเวลา เปลืองน้ำมันขับรถออกจากบ้านให้เมื่อย แปด พนักงานที่หยิบของใส่ถุงให้เราเวลาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตรู้หรือไม่ว่าเวลาเราไปซื้อของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองนอกพนักงานคิดเงินเขาจะไม่หยิบของใส่ถุงให้เรานะครับ เขาจะแค่สแกนบาร์โค้ดแล้วผลักสินค้าไปท้ายเคาน์เตอร์ เราจ่ายเงินเสร็จก็ต้องเอาของใส่ถุงเองซึ่งต้องจ่ายเงินซื้อถุงเพิ่มด้วยเพราะนโยบายรักโลกของซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นๆในเมืองไทยเราเองก็เริ่มมีแล้วกับการคิดค่าถุงพลาสติก เก้า หาหมอที่โรงพยาบาล ในต่างประเทศเขาบอกว่าคนประเทศเขาเวลาจะป่วยไปหาหมอที่คลินิกไม่ใช่ที่โรงพยาบาล คุณจะเข้าโรงพยาบาลได้ก็ต่อเมื่อ อาการคุณหนักสาหัสจริงๆเท่านั้นในขณะที่เมืองไทยแค่เป็นหวัดเราก็เดินไปโรงพยาบาลกันแล้ว ที่สำคัญในต่างประเทศถ้าคุณเป็นหวัดแล้วจะต้องไปหาคุณหมอคุณต้องโทรนัดล่วงหน้าหลายวันด้วย สิบ ปากซอย ฝรั่งไม่น่ามีสิ่งที่เรียกว่าปากซอยเพราะผังเมืองบ้านเขาออกแบบมาเป็นบล็อกบล็อกไม่ได้เป็นตอกเป็นซอกซอยเหมือนบ้านเรา แต่ผมว่าปากซอยบ้านเราเนี่ยแหละคือทีเด็ดเพราะทุกสิ่งจะอยู่กันที่ปากซอยเกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นวินมอไซค์เซเว่นรถเข็นขายอาหารป้ายรถเมล์เรียกว่าเป็นแหล่งรวบรวมอารยธรรมและความเจริญก็คงไม่ผิดนักเพราะแค่เราเดินไปปากซอยเราก็มีของเกือบครบทุกอย่างแล้วขณะที่ฝรั่งต้องขับรถเข้าเมืองถึงจะได้รับบริการเหล่านี้ สุดท้ายเชื่อว่ามันยังมีอะไรอีกเยอะแน่ๆที่เมืองไทยมีแล้วฝรั่งมาเจอต้องร้องว้าว ใครคิดออกรบกวนมาบอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับ